สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์channel นะคะมื้อนี้พาพี่น้องมายกยอ หมายที่เคยพามานะจ๊ะหมายที่หมานน่ะ เมื่อวันก่อนไป ทะเลหลวง กับหมานอยู่ค่ะมื้อนี้ลองยกแถวบ้านเพราะว่ามันไปไกลไปคนเดียวน้องไหนบ่อยู่ มาลองรุ่นน้ำกันเนาะค่ะ นะ รุ่นกันไปว่าสิหมานบ่ เมื่อคืนก็มีฝนตกอยู่จ้ะแต่ก็บ่หนัก มาบาดแรกแหกหมาน้องเฮามาลองเบิ่งน้ำกันหมานบ่มาจ้ามารุ่นน้ำกันจ้า เออหมานอยู่ค่ะหมานอยู่นี่ มีหน้าเพิ่นมานั่งตกเบ็ดอยู่ใกล้ๆค่ะ แต่ปลากระซิวอ่ะ ลอดตายอเด้อจ้ะพี่น้อง อ่ะข่ายอยู่ตรงไหน ได้ปลาซิวนั่นแหละพี่น้องปลาน้อยจำมุ้ยปลาใหญ่แล้วค่ะทั้งเนี้ย น้ำมันบ่ค่อยมีน้ำมันเพิ่งมาจ้ะ น้ำบ่ทันท่วมทง นี่ก็บ่ได้เฮ็ดอันใหม่แล้วเนี่ย มาก็คือมาเลย รุ่นจ้ะ โอ้ยโดดออกอะนี่หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ เนี่ย เห็นปะ นี่จ้านี่ มันบ่เห็นด้วยค่ะมันในตะข่าย ก็ได้กับเข่าอยู่ค่ะพี่น้องปลาสร้อยก็ ไข่ กำลังแบบ นี้แหละค่ะแต่ก็ไข่เลยเด้อนี่พี่น้อง <laughs> ติดแล้วไง หน้าเพิ่นมา ปูเหรอหลุดเหรอ หน้าเพิ่นมานั่งตกเบ็ดแบบเบ็ดตะข่ายไหมจ๊ะ นั่งข้างๆกัน รอเข้า รอสร้อยพี่น้องรอสร้อย ปลากระซิวไปติดรอบยอเด้อเด้อจ้ะนี่ หอยต้องแรงต้องแรงอยู่นี่ อึบ ปลามันสิกระโดดขึ้นน้ำไหลพี่น้อง แต่ว่ากล้องมันบ่เห็นหรอกว่ามันกระโดดขึ้นมันกระโดด เป็นต้นนั่นอยู่แต่ปลาบ่ใหญ่จ้ะ มาสองปลาสอยมาสอง เอายากเขาบัดนี้ ปลาสร้อยมาสอง โอ้ย นู่น ตาข่ายก็ได้พุ่นน่ะ ข่ายเพิ่นก็ได้สองพุ่นน่ะ ตัวสวยๆ แม่นจ้ะ
ตัว
เออ มาอยู่ มาได้สี่ห้า แต่ว่าปลากระซิวติดรอบเลย ปลากระซิวอะติดรอบเลยแม่จ้ะ ขายอดเหมือนกัน โอ้ย หล่อนจาวาย ไม่รู้ข่ายนะทำลงตรงไหน โอ้ มาสาม สาม สี่ปลากระซิว มาสาม สี่ปลากระซิว ปลากระซิวน่ะคล้องเต็มเลยน่ะ หมานอยู่พี่น้อง พอได้นั่นอยู่ โดด อู้ รอบนี้หลายตัวเลยจ้ะพี่น้อง หลายเลยรอบนี้
ขายตัวเองไม่ได้อะ
ก็บอกว่าเปลี่ยนเป็นยกยอนะทาม
ยกไม่เป็น
ก็เหมือนกันแหละ ไอ้ยิงไง หมานอยู่จ้ารอบนี้ หมานกว่าทุกครั้งอยู่หรอก ได้หลายตัวอยู่
ได้เข้าข้าว
<laughs>
โอ้ย ปลามันลงมา
นี่ หมานอยู่
ตัว
ปลาขยงด้วยเนี่ย เออ โอ้ ขยงด้วย ปลาอีซิวถ้าจับทันก็เอามันอยู่ แหยงนี่แหละเนี่ย แหยงนี่แหละ หักเงี่ยงปลาขยงกันพี่น้อง นี่ สอง ปลาซิวไหม ซิวก็ไส้สวยนี่ ซิวตัวใหญ่ๆ เพิ่นได้สามเลยเด้อในข่ายน้อยเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นเป็นเวทเบ็ดโยนตะข่ายไหมจ้ะ ม่วนกันขนาดเลยจ้ะสองคน
ม้วนหลาย
ม่วนหลายๆ เดี๋ยวมารุ่นของเฮาบัด ของหน้าเพิ่นรุ่นไปแล้วมารุ่นของเฮาบัด เพิ่นก็ม่วนหลายเพิ่นก็ได้ เป็นข่ายแบบเป็นตะข่ายที่โยนในเบ็ดน่ะไหมค่ะ ติดบ่ติดบ่
ไม่โดนไหม
โอ้ยจ้าวาวหลอดนี่จ้าวาว โอ้ยตัวนึง ก็ยังดี ก็ยังดีก็ได้อยู่แต่ตัวหนึ่ง มันจะมามั่งไม่มามั่งเนาะ รุ่นสายเบ็ดน้ำเพิ่น รุ่นสายเบ็ดน้ำเพิ่นจะได้เก็บกล้องแล้วจ้ะเพราะว่าฝน เริ่มมาอีกละ เพิ่นก็มานอยู่ได้พี่น้องในถุงเพิ่นน่ะในถุงเขียวเพิ่นนั่นเพิ่นก็ได้ลายอยู่ได้จ้าหน้าเพิ่นน่ะ เพิ่นก็นั่นอยู่ มันเป็นเบ็ดตาข่ายน่ะสายเบ็ดเพิ่นนึ่งนึ่งนึ่งน่ะ มันจะเข้า ยืนรุ่นกันอยู่สองคนแต่เสียงว่ามันซิบมาจ้ะม่วนหลาย รุ่นสายเบ็ด เดี๋ยวจะเก็บโทรศัพท์แล้วเด้อค่ะเพราะว่า ฝนมันมาแล้วจ้ะเดี๋ยวโทรศัพท์พังเดี๋ยวยกให้เบิ่งจักรอบก่อน พี่น้องยกน้ำจักรอบเดี๋ยวสิรุ่นแต่ผู้เดียวได้อบัดนี้แน่เพิ่นผิด เอาไปยังไงล่ะบัด เอา
วนที่ดีเลย
ปลาก็ขึ้นดีดี มาเจ้าวาวเลยหล่อน ทับเยอะทับสายเชือกเขาไม่รู้น่ะ เดี๋ยวจะเก็บโทรศัพท์แล้วฝนเริ่มตกแล้วได้อพี่น้อง เดี๋ยวต้องมารอชมผลงานสรุปน้ำกันเนาะ ขายน้อยก็ไม่ติด ต้องมารอรุ่นตอนสรุปผลงานเนาะจ้ะเพราะว่าฝนลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวโทรศัพท์พัง <laughs> อย่าลืมนะคะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไนท์channel หน่อยเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อจ้าเดี๋ยวจังไปรอสรุปผลงานนำกันเนาะค่ะตอนนี้ขอ อนุญาตเก็บ โทรศัพท์ก่อนเพราะว่าฝนมันเริ่มลงแล้วจ้ะย่านมันพังไหมจ้ะพี่น้อง ตกมาหลายชั่วโมงแล้วพี่น้อง ปลาบ่ค่อยเข้ายอแล้วจ้ะเดี๋ยวก็สิเก็บกลับบ้านแล้วสิพากลับแล้วของเพิ่นก็หมานอยู่จ้ะเรื่อยๆทีละตัวสองตัว เพิ่นใส่ตะข่ายเบ็ด เนี่ย ลุงหน่อยสิพากลับละนู่น มาทีหลังนู่น เพิ่นก็หมานอยู่จ้ะเพิ่นได้ปลากดปลาหยังอยู่ มีหลานเพิ่นมาหาเลาะหาเห็ด เห็ดโคนเพิ่นว่าเห็ดโคนมันออก ก็ได้ห่างๆแต่ของเพิ่นมาเลาะบ่ได้จ้ะเป็นหลานในหมู่บ้านนี่แหละ เด็กหนุ่ม ปลา ในผลงาน ก็ โอ้อยู่ได้จ้ะก็หมานอยู่ ต้องแดงต้องแดงอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวก็ สิได้พากลับแล้วพี่น้องมันบ่ค่อยเข้าแล้วจะยกมาหลายรอบแล้วบ่หมานแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปต้มข้าวให้ลูกน้องพร้อม และอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้ที่ว่านั่นนะเอาเชือกมัดไว้แล้วเอาเชือกเถามัดไว้แล้วนะ มันขาอาหักมันฉีกป้องไม้ไผ่ที่ว่ามาเฮ็ดไอ้คันยอนะมันฉีกมันบางตัวนี้เป็นตัวน้อย เดี๋ยวก็ ยกจากที่สองที่ก็สิพาพี่น้องกลับบ้านจังไปลุ้นผลงานอยู่บ้านเนาะค่ะหมานนั่นน่ะขายน้อยเพิ่นหมานสองเพิ่นน่ะ เพิ่น นั่นน่ะ <laughs> หมานเดี๋ยวก็สิหนีกลับแล้วจ้าเพราะว่ามันบ่ค่อยเข้าแล้วปลา ทั้งพุ่นพุ่นทั้งพุ่นน่ะมาที่หลังนะได้ปลากดได้หยังพร้อมเด้อค่ะคนตกเป็ดอันนั้นเซียนอันนั้นระดับโคตรเซียนอันนั้น เดี๋ยวรอรุ่นสีเขียวนะจ๊ะเห็นสายเขียวมันดึงดึงตั้งนานแล้วเจ้าของเพิ่นไปบ้านค่ะ ไปเอาเหยื่อ อันนี้ปูจ้ะปูเตะ เดินดึงดึงดึงอยู่ตั้งนานละไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องกลับบ้านนะเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปรุ่นนั่นนั่นนำกันเดี๋ยวเก็บยอกันเนาะจ้ะพี่น้องขออนุญาตกันนะจ้ะ คุณเพิ่นตวัดเบ็ดเพิ่นโคตรเซียนนู่นโคตรเซียนเพิ่นดึงเบ็ด ไปพาพี่น้องกลับบ้านเราจ้ะปลาบ่เข้าเด้อไปต้มอาหารให้เด็กน้อยพร้อมจ้ะ บ้านละจ้ะพี่น้องนี่ก็ผลงานปลาเนาะจ้ะ ก็พอได้อยากได้กินอยู่จ้ะมีแต่ปลาน้อยนะจ้ะทั้งนี้ยังบ่ค่อยมีปลาใหญ่ แต่ปลาสอยปลากระซิวนี่แหละจ้ะ มันบ่ค่อยมีปลาใหญ่แล้วจ้ะพวกนี้น้ำมันแรงมา2 ปีแล้วนะคะพี่น้อง ก็ มีแบบนี้แล้วจ้ะเนี่ยก็ได้พออยากพอกินอยู่จ้ะก็สิได้ฝากคลิปฝากช่องไว้เพียงส่ำนี้แล้วจ้า คลิปนี้ก็สิ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีค่ะนี่ก็คือผลงานเนาะจ้า ได้พอได้กินอยู่เดี๋ยวสิ เห็ดปลาเห็ดหยังไว้ก่อนอาบน้ำอาบท่าก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า